อาจารย์เจ้าสัวลายมือจักรพรรดินะคะ ลูกศิษย์คนนี้มาน่าจะเกือบสองปีนะคะ มาครั้งแรกเป็นยังไงบ้างคะ
มาครั้งแรก มืดแปดด้าน ไม่ ไม่มีทางออก อา พอได้มาเจออาจารย์ ได้พลัง สิ่งดี ๆ ที่รอเราอยู่ก็ถาโถมเข้ามา พบทางออก <chuckles>
สิ่งดีๆสำหรับคนที่มีเมล็ดพันธุ์ที่ดีคือความกตัญญูกับความรักนี่ สิ่งดีๆเขารอจ่อจะวิ่งประทับถาโถมอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่บางทียังหาช่องไม่เจอ ยังหาทางออกจากถ้ำไม่ได้ แต่
อืม
ทองเหลืองอลามรออยู่แล้ว แต่ว่าเรายังออกจากถ้ำไม่ได้ณขณะนั้นนะคะ
อืม
คือตอนนี้สว่างเยอะหลายทาง แต่ก็จะมีเรื่องใหม่เข้ามาอีก
อา
เป็นเรื่องที่ที่ดีนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆ แล้ววันนี้มาทำลายมือครั้งที่สอง เป็นยังไงบ้างคะ
สาม แล้วอาจารย์
ครั้งที่สามใช่ไหม
อา ได้ จากที่ อืม เหมือนพลังเราจะหมด อา ได้เพิ่มขึ้นมาเต็ม เต็มแล้วก็เป็นแนวทางในการ ดำเนินต่อไปค่ะ พบทางออก ที่เรากำลังมืดอยู่
เตรียมรับโชคนะคะ อาจจะเป็นโอกาส
ค่ะ
อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นอะไรก็ตาม เราถือว่าโชคเป็นคำสั้นๆ แต่มันเป็นคำใหญ่ ตอนนี้ธุรกิจก็โอเพ่นเยอะมากนะคะ อยู่ที่ว่าเราจะทำทันไหม เราจะเอาอยู่ไหม
อืม
แล้วเรื่องเข้ามาอีกเรื่องนึงคือเรื่องอสังหา พออาจารย์จับมือปุ๊บ
อืม
เฮ้ย มือนี้มันไม่ใช่มือเดิมแล้วนะ ต้องเปลี่ยนมือให้เขา
อืม
เพราะว่ามันจะมีตอนแรกนึกว่าแปลงเดียว
อืม
เป็นลางๆ อาจารย์ก็ลางๆก็พูดแปลงเดียวไปก่อน แต่จริงๆมีสามแปลงใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูก็ลืมนึกไปว่า อุ๊ย ทำไมช่วงนี้วุ่นวายแต่กับที่ดินจังเลย
อืม อืม มาแล้วค่ะ
<chuckles> อา หลายแปลงมาก
มาแล้ว
ตรงนั้นตรงนี้
แล้วก็ บริหาร
อา
อาจารย์แนะนำยังไงบ้างคะ จำได้ไหม จำไม่ได้นะคะ
อืม
เพราะลูกศิษย์เยอะ ทั้งออนไลน์ด้วย
อา
ทั้งสอน บางทีมาถามแอดมินว่า เฮ้ยวันนั้นอาจารย์ให้คำแนะนำพี่อะไรนะ เอ็มบอกหนูไม่ได้อยู่ด้วย
<chuckles>
จำไม่ได้
ค่ะ
แล้วนำไปประยุกต์นะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาไปประยุกต์ เอ๊ะ วันนั้นอาจารย์พูดแบบนี้นะ อ๋อ มันมาแล้วนี่ เนี่ยต้องเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ไปทำค่ะ ทำตามสิ่งที่วาบเข้ามาในตอนหน้า หน้างานนะคะ
ค่ะ
นั่นคือเป็นคำตอบของจักรวาลของเทพเจ้า ทุกชาติทุกศาสนาจะมีพลังเหมือนกันค่ะ แค่ว่าจริตเราตรงกับศาสนาพุทธนะ จริตแบบนี้ตรงกับคริสต์นะ จริตแบบนี้ตรงกับองค์อันหล่อนะ
อืม อืม
แบบนี้ตรงกับซิกนะ แค่นั้นเอง แต่ท่านก็รอที่จะช่วยลูกหลานของท่าน คนของท่าน คิดดีทำดีได้ดีอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วเรื่องลูกๆเป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อย
โอ้ดีค่ะเป็นเด็กดีมากแล้วก็เหมือนเขาก็จะค้นพบตัวเองว่าเขาน่าจะไปทางไหน
อืม
ค่ะแล้วเราก็เข้าใจเขามากขึ้นพร้อมที่จะสนับสนุนเปิดทางให้เขามีความสุขในการดำเนินชีวิตเขาค่ะ
อืม นี่คือมนุษย์แม่นะคะ
ค่ะ
มนุษย์แม่ มนุษย์พ่อ มนุษย์ป้า มนุษย์ลุง เจอ จริงๆ ความจริงอันสูงสุด สัจธรรมก็มีอยู่แล้ว แต่บางทีเรา เรายังไม่เจอไง อย่างเรื่องน้อง เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเจอแล้วก็เลยกลับมาคิดว่า เอ๊ะ ที่จริงพญามารก็อยู่ข้างๆเรานี่นะ
ใช่ค่ะอาจารย์
บางทีเราให้เหมือนให้ในทะเลทราย ให้เท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม สูบไปเรื่อยๆ สูบแล้วก็แห้ง แล้วก็มาเอาอีกแล้วก็แห้ง
ค่ะ
แทนที่เราได้ เราให้เราทำบุญเราจะได้มีความสุขเนาะ
ค่ะ
เรากลับทุกข์กว่าเดิม
ใช่
มันไม่ได้ทำบุญแล้วนั่นน่ะ มันเป็นการทำบาป
ค่ะ
บุญมันต้องสุขค่ะ มันต้องอิ่ม
ค่ะ
ดีใจนะคะ
อืม
คือบางทีดีใจบางทีเห็นแอดมินส่งผลลัพธ์ที่ลูกศิษย์ได้รับเนี่ย อาจารย์นั่งร้องไห้นะคะบางวัน คือดีใจกับสิ่งที่เรา คือเราก็เหมือนลูกเราอะค่ะ ลูกศิษย์ก็เหมือนลูกอะเนาะ คือเราเทหมดหน้าตัก แต่สิ่งที่จะได้รับก็สิ่งที่เขาคู่ควร บางคนก็ยังไม่ถึงเวลาก็แค่ทำสภาวะให้พร้อม รดน้ำพรวนดิน รดน้ำพรวนดิน เหมือนต้นพลูต้นนี้ค่ะ ตอนแรกก็เล็กๆ ตอนนี้ไม่รู้เขาเขายาวจะพันคออาจารย์แล้วนี่ แก้หน้าที่ให้ปุ๋ยเติมน้ำเขา เขาก็เติบโต ก็เป็นเรื่องของเขา เราก็ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดนะคะ
อืม
อยู่ที่ว่าเราสุดหรือยัง ถ้าสุดแล้วปล่อยค่ะ ต่อไปเป็นเรื่องของเขา จะดี จะไม่ดี จะเจริญงอกงาม หรือจะแห้งเหี่ยวตาย ไม่ใช่เรื่องของเรา พี่น้องเหมือนกันนะคะ
อืม อืม
เราทำเต็มที่เราสุดแล้ววาง แล้วกลับเข้าบ้าน กลับหลังหันเลยค่ะ เข้ามาหาคนที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไข
อืม
ลูกเราจะต้องการกำลังใจกำลังทรัพย์จากเรานะคะ
อืม
เขาเดินทางเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เขาเรียนก็ต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ
บางทีทุนมันก็ไม่ได้ cover มันเป็นแค่ค่าเทอม
อืม
แต่ค่าอยู่ค่ากินค่าใช้จ่าย ค่าเสื้อผ้าค่าอาหารเราต้องเป็นคน support
อืม
นะคะ พอเขากลับมาเราก็ต้อง support เขาอีก แต่เขาให้ความชุ่มชื่นกับเราไง เขาให้สิ่งให้คุณกับเรา
ค่ะใช่
ลงทุนกับลงทุนกับคนในครอบครัว ไม่เคยไปไหนค่ะ อยู่
ใช่ค่ะ
อยู่แล้ว
เป็นความสุขใจเรา
ใช่ค่ะ นั่นคือยิ่งใหญ่มันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็
เราก็ดีใจที่ได้เจออาจารย์
<laughs> ก็รักทุกคนค่ะ เกื้อกูลทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนในโลกนี้นะคะ เฉพาะคนที่มีบุญสัมพันธ์ดวงสมพงษ์กันเท่านั้น
ค่ะ
แล้วก็วาระมาถึงเวลามาถึง ถ้าเวลายังไม่มาถึง ก็เข้าหากันไม่ได้
ใช่ค่ะอันนี้จริง
มันเป็นเรื่องปกติ
อันนี้เรื่องจริงมากใช่ค่ะ
เรื่องจริงใช่ไหมคะ จริงๆ
<chuckles>
เป็นเรื่องจริงค่ะ ที่เรารู้กัน
ค่ะ
แต่บางทีต้องพูดออกสื่อบ้าง เพราะว่าจะได้รู้ว่า เรื่องที่ไม่เห็นนะ ไม่ใช่ไม่มีจริง แต่พลังเขาเยอะ แต่เราแค่ไม่เห็นเขาเพราะเราหยาบเกินไป
ค่ะ ใช่
คนมีบุญเท่านั้นค่ะถึงจะสัมผัสได้เหมือนเรา
ค่ะ
โอเคนะคะ
อืม
ขอบพระคุณมากๆที่ให้เป็นวิทยาทาน อ๋อ ลืมถามไป อยากฝากอะไรถึงใครหลายๆคนไหมคะ ว่าอะไรยังไงตามเวอร์ชั่นของเรา
ถ้าใครที่ยัง ไม่พบทางออก ยังไม่พบเจอตัวเองมืดแปดด้าน ก็ขอเข้าพบอาจารย์ก็ดีค่ะ จะเป็นทางออกที่ดีมากทางหนึ่ง แล้วก็อาจารย์ก็จะช่วย แล้วก็มีคำแนะนำให้เราดีๆในการดำเนินชีวิต แล้วก็ทางออกของเรา
อาจารย์ก็รับแค่วันละคิวนะคะ หรือสองคิวถ้า เพราะอาจารย์ก็ถือว่าเกื้อกูลกันนะคะ ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจอะไร
อืม อันนั้นก็แล้วแต่บุญกรรมเขาค่ะ <chuckles>
ช่วยทุกคนไม่ได้ค่ะ อาจารย์ก็ต้องช่วยคนของอาจารย์ก่อน
ใช่
อาจารย์ต้องดูแลแม่นะคะ ดูแล
ใช่
บริวาร ดูแลแอดมิน ดูแลหลายๆคน ดูแลลูกศิษย์ ดูแลพวกเรา
ค่ะ
ตอนนี้คนใหม่ไม่รับเลยค่ะ นอกจากลูกศิษย์พามาให้โอเค แต่ถ้าเกิดใหม่แบบไม่รู้จักกันมาก่อน อาจารย์ขอระงับก่อนนะคะ
ค่ะ
เพราะขอสงวนพลังไว้ให้ตัวเองด้วย ก็ต้องรักตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ ใช่
นะคะ
แล้วอีกอย่างก็
เป็นเรื่องปกติ
แล้วแต่บุญพาวาสนาเขาเหมือนกัน
แล้วก็แค่บอกต่อเนาะ
ที่จะ
เล่าเรื่องส่วน
ใช่ค่ะ
เขาจะยังไงก็เป็นเรื่องบุญกรรมของเขาเจ้ากรรมนายเวรด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สาธุค่ะ